ตึงครับอาจโดนน้องแทนอีกแล้วครับอันนี้เพิ่งตีไปครับเป็นขนมปังจุ๊บ สายพันธุ์ ตะกร้อเตะ ตะกร้อครับตะกร้อเพิ่งตีลงไปครับ เบิ่งตัวครับเดี๋ยวดูตัวครับ รอดรอด นะครับรอดครับรอด อ่ะตายแล้วครับโอ้ตายโอ้ตาย นี่ผมก็ตี โอ้สวายโอ้งามงามตัวนี้ ตัวนี้งามตัวนี้งามสวายตัวนี้งาม สวายตัวนี้งามครับสวาย เบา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  โอ้โหเจ้าเจ้า ไม่ร้านเบียร์จุไก่บ่ฮึ โอ้ตัวนี้งามถือเป็นจังน้อยนะงามเลย กอนะครับตัวนี้ ยอดครับตัวนี้ตึงนะครับ อันบ่ตึงบ่ทายครับน้องเขามาตึงครับเบิ้งครับ ตึง กว่าครับตัวนี้ครับ ผมมาตัวละอ่ะด้วยน้องนิวครับ อืม ตึงครับน้องนิวว่าตึงคือที่มันสวายด้วยเนาะตีไปไกลเลยเนาะ คอนเบียนนอนลงแล้ว รับป่า โอ้โหนวจันทร์ว่ะ โอ้ สวยสวย พันแล้วพัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอบอบอเดี๋ยวเฮ็ดให้เดี๋ยวเฮ็ดให้ เบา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  ยี่สกเนี่ย ตัวนี้เลยครับเนี่ยตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับมึงอัดกับคนอัดครับน้องนิ้วครับ อืม เบาเบาเบา เบียดบ่รู้เบอร์ใด
ตีเบอร์เจ็ด
จากแล้วย่านปากมันสี
เบอร์หกเบอร์เจ็ด
พุตักครับพุตักอืม กำลังมาดิพูดว่างหันไม่ได้พอดีได้เลยทู่ทู่เลย อืม
แก้ว
โอ้สุดยอดเลย
ข่อยรอแล้ว จัน
เอา
จัน
จันโอ้เจ๋วเลยใส่เดียวกันโอ้ครูมันตัวเนี่ยครูลงไปกินลึกแล้ววะ
ดังอีกแล้วกินไรอยู่ใส่เอากินเอาดังกินดังอีกแล้ว
อื ม ดังอีกแล้วเกือบมันดังขาดแล้วมั้ง ยอดครับโอ้
เฮ้ยวิ่งวิ่ง
มาครับ มาครับ ตัวนี้เถียงครับ
ขายต่อไหน
ตัวนี้เถียงครับแม่งโดดน้ำเลยตะกี้ <laughs> โดดจิ้วเลย <laughs> ตัวนี้เถียงครับตัวนี้เถียง โอ้ตัวนี้ครับอัดโดยน้องแท่นครับ ยอดเลยครับโอ้ เลบิซีปริทัล เออหันเออ
มันจะมักเป็นนักขี่เลยนวลจันทร์
เลบิสปิริทัลครับอืม ยอด ยอด
ใส่หัวงึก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 
คันรุ่นหนึ่งครับแบ็คฟ็อกเลยระวังเอ้ยกระชังนี่กระชังสองขออันตรายออก อยู่ใส่ละปลา มันจะเรียนต่ำกระชัง มันจะเรียนต่ำกระชัง โอ้ตัวนี้ครับสุดยอดครับ ปิด เบาๆเนาะโอ้ตัวใหญ่นี่ อืม อืม
คนเขาเลี้ยงให้คนทิ้ง
อืม อันนิ้วมายืนทั้งพี่ดีกว่ามายืนกันกันสร้างไว้ดีกว่าให้มันเรียนไปทั้งพุ่น เออโอ้โหครับโอ้ ตายแล้ว โอ้เบาเบาเบาอย่าโหดอย่ากลัว โอ้ มาแล้วครับมา โอ้ นวลจันทร์ด้วยนิ้วลงไปเลยลงไปเลยนิ้ว เออจบปิดแต้มได้สวย นั่น สวยครับสวยมาอีกหนึ่งปิดท้ายพอดีครับตอนนี้ขณะนี้เวลา เอ่อ กี่โมงวะเนี่ย ขณะนี้เวลาห้าโมงครับห้าโมงสี่สิบห้าแล้วนะครับ หลุดพอดีโอ้ยเกียบแล้วภาพนิ่งหน่อยครับภาพนิ่งหน่อยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวขอภาพนิ่งนะครับงานครับบัดนี้มาตอนนี้ส่งงานแล้วเอาค่อยยกอยู่นะครับป้าเบิ้งครับ มา มาดูกระชังแรกครับ กระชังแรก มา จับดากกันด้วยนะจับดากมากระชังแรกครับ เห็นไหมครับนี่กระชังแรกเลยครับเนี่ยมา โอ้มาแล้วครับ แม่มเนี่ยแม่มเนี่ยไปนิ้วไปซอยนะนะ นี่ครับมาแล้วหนึ่งครับนี่ครับ มาเบิ้งกระชังนี่ครับเบิ้งกระชังนี่ <laughs> ตายสวายก็มีครับสวายก็มีมาโอ้เลี้ยงดีเลยครับ โอ้ ตีกันตีกัน อืมเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับผลงานมานี่ครับมาเอามาย้ายกันนะ แทนที่ชอบมาโอ้ ครับพี่น้อง ยอดแล้วครับมีแต่แบบใหญ่ๆมีเลยครับใหญ่ๆมีครับ ใหญ่ๆมีเห็นไหมครับใหญ่ๆมีนะครับใหญ่ๆมี เปโคมี อ่านะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ยอดครับ